มองใครแต่ใครที่เดินจับมือเกี่ยวกัน เห็นเขาเหล่านั้นก็นึกอิจฉา ในใจ ทำไมไม่เป็นไม่มีอย่างเขา คิดแล้วมันก็เศร้าใจ มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนัง คือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกาย ไม่มีใคร เลย จะมีใครใคร รักคนหน้าตา อย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตา หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน จะมีกี่คนที่เขาจะมองอย่างนั้น จะมีสักวันบ้างไหมที่ฝัน เป็นจริง จะมีกี่คนที่เขาจะรักที่ฉันเป็นในทุกสิ่ง มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนัง คือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกาย ไม่มีใคร เลย จะมีใครใคร รักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใคร ไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน มองเห็นความสำคัญ จับมือกอดฉันด้วยความตั้งใจ ที่ยอมให้ทุก สิ่ง ที่ตัวฉันมี จะไม่ทำให้เขาผิดหวังเลยสักครั้ง จะมีใครใคร รักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใคร ใคร ไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจ รักกัน จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใคร จะมีใครใคร ไหม ที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจ รักกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนอาหารนาทองนะครับน้องเต้นอุ๊ยวันนี้สีดำกันหมดเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ นั่นเขาสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
ครับต้อนรับคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศด้วยนะครับจากรายการตีสิบและเสียวีที
เอาแว่นมาใส่ไหม
<laughs> วันนี้ให้เกียรติวันนี้สัมภาษณ์ใครนะฮะสัมภาษณ์ผู้ชายอะไรกับร่างเป็นอะไรนะตุ๊ดกับร่างเป็นผู้ชายอะไรสักอย่างอะนะฮะเขาจะมีประเด็นแปลกๆเนาะ
ฮะ
ใช่ไหมครับเสียวีที ขายพิธีกรไหมครับช่วงนี้
โอเคเดี๋ยวฟังเพลงจากพี่กงจักรบ้างนะคะ
ครับ คนเคยเหงา เคยรู้สึกเววา ต้องการหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่ใบ เดิม มีผู้คนตั้งมากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นได้มีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ หากว่าเธอ นั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายช่างโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกายชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ มากกว่ารักฮะ
มากกว่ารัก
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับยืมเพลงน้องพีทเดอะสตาร์เขามาร้อง
ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> ยืมเพลงเขามาร้อง
ร้อนเหรอพี่ร้อนเหรอ
ร้อนนิดนึงนะ
ร้อนใช่ไหม
ร้อนขอบคุณมากนะครับผมยินดีต้อนรับด้วยนะครับท่านที่เดินทางเข้ามาใหม่เนาะ
อ่า
เรามีเพลงแบบมากกว่ารักแล้วก็มากมายทุกหลายหลายหลายเวอร์ชันหลายหลายแบบ
ใช่เพราะว่าสิ่งที่เราให้คุณไปมันมากกว่าคำว่ารักนะคะ
ครับ
นะน้ำเน่ากันได้อีกนะ
แล้วก็ <laughs> ความอบอุ่นจะน้องเต้นนะฮะ
ใช่ความอบอุ่นจะแพร่กระจายออกไปทั้งร้านเลยนะคะ
ใช่
บางคนร้อนเลย
ครับน้องๆคนไหนอยากลอดท้องน้องเต้น
จ่าย20 บาทด้วยนะ
<laughs> จ่าย20 บาทแล้ว
ไม่ให้ลอดฟรีๆนะ
เคยเด็กๆเคยนะที่แบบ
ไม่ก่อนนอกจากจ่าย 20บาท
ขอลอดท้องลอดท้องหน่อยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวดิ <laughs> ก่อนจะจ่าย20 บาทเนี่ยต้องกดโทรศัพท์ก่อนดอกจัน1230116ไม่งั้นไม่ให้ลอด
เราก็โทรออกด้วยนะ
ใช่
<laughs> อย่าลืมโหลดเพลงน้องเต้นด้วยนะครับ
ค่ะ